สวัสดีครับทุกคน ในโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน จิตใจคนนั้นยากที่จะคาดเดา
และวันนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคดีหนึ่งที่เคยสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับชาวอเมริกันจำนวนมากในช่วงปี 1970
คดีนี้เป็นหลักฐานของคำกล่าวที่ว่า เพียงแค่เมื่อผ่านเหตุการณ์เลวร้าย เราถึงจะเห็นถึงเนื้อแท้ของจิตใจคน
คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปี 1970 ทางตอนใต้ของอเมริกา โดยเฉพาะที่ดัลลาส เมืองใหญ่อันดับ 3 ของเท็กซัส
แรนดัล เดล อดัมส์ เกิดในปี 1948 หลังจากจบมัธยมปลาย เขาได้เข้ารับราชการในหน่วยทหารร่มของกองทัพสหรัฐเป็นเวลา 3 ปี บ้านเกิดของอดัมส์อยู่ที่เมืองโกรฟซิตี้ รัฐโอไฮโอ ในเดือนตุลาคมปี 1976 อดัมส์และพี่ชายออกจากโอไฮโอไปยังแคลิฟอร์เนียเพื่อหาโอกาสก้าวหน้า
อย่างไรก็ตาม หลังจากไปถึงแคลิฟอร์เนีย พวกเขาไม่สามารถหางานที่เหมาะสมได้ จึงตัดสินใจลองเสี่ยงโชคที่เท็กซัส วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายน เป็นวันขอบคุณพระเจ้า
อดัมส์และพี่ชายขับรถไปยังดัลลาส
หลังจากไปถึง พวกเขาหาที่พักเพื่อพักผ่อน
หลังจากนอนหลับไปหนึ่งตื่น เช้าวันศุกร์ อดัมส์ก็เริ่มออกหางาน
ในช่วงเวลานั้นในปี 1970 การหางานในดัลลาสไม่ใช่เรื่องง่าย
ชาวบ้านในพื้นที่กำลังอยู่ในสภาวะว่างงาน
อย่างไรก็ตาม อดัมส์กลับโชคดี
เขาหางานได้ที่สนามบินร้างแห่งหนึ่ง เพียงครึ่งวันหลังจากหาและได้รับแจ้งว่าจะได้เริ่มงานในวันรุ่งขึ้น
การพบเจอที่ลิขิตไว้
วันเสาร์ที่ 27 ตุลาคม ปี 1976 ชายหนุ่มวัย 28 ปีจากโอไฮโอ ออกจากห้องพักแต่เช้า
นี่เป็นวันแรกที่จะไปทำงาน
เมื่อไปถึงโรงงาน อดัมส์ได้รับแจ้งว่า ไม่ใช่ทุกสุดสัปดาห์ที่ต้องทำงาน และวันนั้นก็ไม่มีอะไรให้ทำ
นายจ้างให้อดัมส์กลับบ้าน และบอกให้เขากลับมาใหม่ในวันจันทร์หน้า
อดัมส์จึงขับรถกลับบ้านโดยไม่มีงานทำ
เมื่อรถวิ่งไปได้ครึ่งทาง จู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับ อดัมส์ตรวจสอบและพบว่าน้ำมันหมดมาสักพักแล้ว
ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาหยิบถังน้ำมันเปล่าจากท้ายรถ เดินเท้าไปหาปั๊มน้ำมันใกล้
โชคไม่ดี วันนั้นไม่ใช่แค่สุดสัปดาห์ แต่เป็นวันหยุดเทศกาลขอบคุณพระเจ้า ปั๊มน้ำมันหลายแห่งจึงปิดบริการ
อดัมส์ยังคงหาปั๊มน้ำมันต่อไป บนถนนที่เงียบเหงา
ในเวลานั้นมีรถสีฟ้าคันหนึ่งผ่านมา
คนขับคือเดวิด อายุ 16 ปี
เมื่อเห็นมีคนถือถังน้ำมัน เดวิดจอดรถและถามอดัมส์ว่าต้องการให้ช่วยหรือไม่
อดัมส์รู้สึกว่าตัวเองโชคดีและขึ้นรถของเดวิดไป
เดวิดพาอดัมส์ไปหาที่เติมน้ำมัน
ไม่นานนัก พวกเขาก็เจอปั๊มและกลับมาเติมใส่รถของอดัมส์
เพื่อแสดงความขอบคุณ อดัมส์ชวนเดวิดไปเที่ยวที่บ้าน
ต่อมาอดัมส์ขับรถนำทางและเดวิดขับตามหลัง
ไม่นานรถก็มาถึงที่หมาย
เมื่อเข้าไปข้างใน อดัมส์เห็นพี่ชายกำลังอยู่ที่นั่น
ทั้งสองคนดูทีวีไปคุยกันไป
แม้ว่าอดัมส์และเดวิดจะมีอายุห่างกัน 12 ปี แต่ทั้งสองเข้ากันได้ดี
ระหว่างที่คุยกัน อดัมส์ได้รู้ว่าเดวิดวัย 16 ปี ก็ไม่ใช่คนพื้นที่
บ้านเกิดของเดวิดอยู่ทางใต้ที่ไวเดอร์
เมื่อคืนเดวิดขับรถมาทั้งคืน และเพิ่งมาถึงดัลลาส
ยิ่งคุยกันก็ยิ่งสนุกสนาน
และหลังจากนั้นทั้งคู่ตัดสินใจไปที่คลับแห่งหนึ่ง ชื่อ Bronco Bowl เพื่อพักผ่อน
คลับแห่งนี้มีบริการอาหาร โบว์ลิ่ง และเครื่องดื่ม
ประมาณบ่าย3 โมง เดวิดขับรถสีฟ้าของเขาพาอดัมส์ไปที่คลับ
พวกเขากิน ดื่ม ใช้เวลาช่วงบ่ายอย่างมีความสุข
เมื่อฟ้ามืด เดวิดเสนอให้ไปดูหนังที่โรงหนังกลางแปลง
และพวกเขาก็ออกเดินทาง
ในรถของเดวิดอดัมส์พบวัตถุอันตรายแบบสั้นและแบบยาว
เมื่ออดัมส์แสดงความสงสัย เดวิดได้ลองใช้วัตถุนั้นส่งเสียงดังออกไปนอกหน้าต่าง
ประมาณ1 ทุ่ม ทั้งสองคนซื้อแซนด์วิชและเบียร์6กระป๋อง เพื่อไปยังโรงหนัง Drive-In โรงหนัง Drive-In คือที่ฉายหนังกลางแจ้ง ที่ผู้ชมขับรถเข้าไป และนั่งดูในรถ
หลังจากดูจบ พวกเขากลับไปที่ที่พัก
ระหว่างทางกลับ อดัมส์ได้แวะร้านค้าเล็กๆ เพื่อซื้อของใช้และหนังสือพิมพ์
จากนั้นทั้งสองคนก็คุยกันต่อ
เดวิดถามอดัมส์ว่าคืนนี้ขอพักที่นี่ได้ไหม
อดัมส์บอกว่า พี่ชายไม่อยากให้คนแปลกหน้าเข้าบ้าน จึงปฏิเสธอย่างสุภาพ
แต่อดัมส์ก็บอกว่าถ้าเดวิดกำลังหางานก็มาหาเขาได้ในวันจันทร์ จากนั้นทั้งสองคนก็ร่ำลากัน อดัมส์กลับถึงห้องพัก เวลานั้นเกือบจะ4 ทุ่มแล้ว
เมื่อกลับมา อดัมส์เห็นทีวีในห้องนั่งเล่นยังเปิดอยู่ แต่พี่ชายหลับสนิทแล้ว
เขาทำแซนด์วิชกินเอง
พอดีเวลานั้นข่าว4 ทุ่มเริ่มออกอากาศ
เขาดูประมาณ 15 นาที ปิดทีวีแล้วขึ้นห้องนอน
อดัมส์ไม่รู้เลยว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเขาหลับ เหตุการณ์สะเทือนขวัญได้เกิดขึ้นที่ดัลลัส เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้โชคร้าย เวลาในตอนนี้คือ เที่ยงคืน 30 นาที
ตำรวจสองนายกำลังตรวจตราบนถนน
หนึ่งในนั้นชื่อโวต
อีกคนคือคู่หูของเขา เทเรซา
เธอเป็นหนึ่งในตำรวจหญิงคนแรกๆที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจตรายามราตรีในเขตดัลลัส
ด้วยความที่ดึกแล้ว บนถนนแทบจะไม่มีรถ
ตำรวจทั้งสองตัดสินใจจอดรถข้างทาง
พวกเขาเข้าไปในร้านอาหารด่วน ซื้อน้ำอัดลมแล้วกลับมาที่รถ
ไม่นานหลังจากนั้น มีรถสีฟ้าคันหนึ่ง วิ่งผ่านพวกเขาไป
เพราะว่ารถไม่ได้เปิดไฟ จึงดึงดูดความสนใจทันที
พวกเขาเปิดไฟฉุกเฉิน และขับรถตามหลังรถสีฟ้าคันนั้น
เนื่องจากต้องการให้คนขับหยุด รถสีฟ้าเห็นมีรถตำรวจตามมา จึงค่อยๆจอดข้างทาง ห่างจากรถตำรวจไม่กี่เมตร
เวลานั้นตำรวจวูดลงจากที่นั่งคนขับ และเดินตรงไปที่รถสีฟ้า
โดยปกติหลังจากรถหยุด ตำรวจวูดจะถือสมุดบันทึกมาด้วย
แต่ครั้งนี้เขาวางสมุดไว้ในรถ ชัดเจนว่าเขาไม่มีเจตนาจะปรับคนขับ เพียงแค่อยากเตือนให้เปิดไฟเวลาขับรถตอนกลางคืน
ตำรวจวูดถือไฟฉายเดินตรงไปที่ฝั่งคนขับ
ยังไม่ทันอ้าปาก คนข้างในก็ชักวัตถุอันตรายออกมา โจมตีไปทางวูดหนึ่งครั้ง
วัตถุนั้นทะลุผ่านไฟฉาย ถูกมือของวูด
อย่างไรก็ตาม คนร้ายยังไม่หยุด มันใช้วัตถุโจมตีซ้ำอีก 4-5 ครั้งไปยังตำรวจวูด
โอ้ไม่ได้ตั้งตัวเลย หลังจากถูกทำร้ายที่มือ หน้าอก และศีรษะ เขาก็ล้มลงกับพื้น
เมื่อก่อเหตุเสร็จ คนร้ายเหยียบคันเร่งหนีไป
ตำรวจหญิงเทเรซานั่งอยู่รถคันหลัง ได้ยินเสียงดัง จึงทิ้งแก้วน้ำ เปิดประตูรถ ใช้อุปกรณ์ประจำกาย ตอบโต้ใส่รถสีฟ้าที่กำลังหนี
แต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว รถสีฟ้าได้หนีรอดไปได้
ตำรวจหญิงเทเรซารีบรายงานศูนย์บัญชาการ และขอความช่วยเหลือ
เมื่อตำรวจสนับสนุนมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขายืนยันว่าวูดได้เสียชีวิตแล้ว
พวกเขาดำเนินการหาหลักฐาน แต่ไม่พบเบาะแสใด
พยานเพียงคนเดียว คือตำรวจหญิงเทเรซา
แต่ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน เธอจำได้เพียงว่ารถเป็นยี่ห้อเวก้าสีฟ้า ส่วนทะเบียนรถจำไม่ได้
คดีทำร้ายตำรวจจนเสียชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ เกี่ยวข้องกับเกียรติยศของตำรวจ
ดังนั้นต้องหาตัวคนก่อเหตุมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร
การสืบสวนในวงกว้าง
ทางการดัลลัสได้ตั้งทีมสืบสวน 50 คนเพื่อสืบคดีนี้
เจ้าหน้าที่สืบสวนใช้ความพยายามอย่างมากในการตรวจสอบรถเวก้าทุกคันในดัลลัส
ไม่ว่ารถจะเป็นสีฟ้าหรือไม่ ตำรวจตรวจสอบทุกคัน แต่ไม่พบพิรุธ
ต่อมาตำรวจเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านสะกดจิตจากแคลิฟอร์เนีย มาสะกดจิตตำรวจหญิงเทเรซา
ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ เธอจำทะเบียนรถสีฟ้าได้
ตำรวจใช้ทะเบียนนั้นเพื่อหาเจ้าของรถ
เขาเป็นชาวเมืองจากไวเดอร์ รัฐทางใต้
เขาให้การว่าบ้านของเขาถูกคนร้ายบุกรุกเข้ามา
วันที่ 26 พฤศจิกายน ทรัพย์สินบางส่วนในบ้านถูกเอาไป รวมถึงรถโคเมตสีฟ้าปี 1972 ที่มีค่ามากก็ถูกขโมยไป
ชาวเมืองคนนี้ยืนยันว่าคนขโมยคือเพื่อนบ้านของเขา ชายหนุ่มวัย 16 ปี ชื่อเดวิด
จากเบาะแสนี้ ตำรวจสันนิษฐานว่ารถสีฟ้าวันนั้น คือโคเมตที่ถูกขโมยมา ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับเวกาทำให้ตำรวจหญิงสับสน
ในความเป็นจริง รถที่เดวิดขับวันนั้นคือโคเม
หลังจากคืนนั้น เดวิดขับรถกลับไวเดอร์ และตำรวจก็จับเดวิดได้
เดวิดเป็นผู้ต้องสงสัยใหญ่ในคดีทำร้ายตำรวจวูด แต่มันกลับให้การว่า คนทำร้ายตำรวจไม่ใช่มัน แต่เป็นคนชื่ออดัมส์จากโอไฮโอ
ดังนั้น1 เดือนหลังจากคดีเกิดขึ้น อดัมส์ถูกตำรวจดัลลัสจับกุม ด้วยคำให้การของเดวิด อดัมส์ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิต
ความอยุติธรรมที่ยากจะแก้ไข เมื่อถูกส่งไปสถานีตำรวจ อดัมส์รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรม
เขาเล่าถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอย่างละเอียด และเพิ่มเติมรายละเอียดบางอย่าง
อดัมส์บอกว่าหลังจาก
เขามั่นใจว่าถึงห้องพักก่อน4 ทุ่ม เพราะเขาชอบดูรายการทีวีชื่อ The Carol Burnett Show ตอน3 ทุ่ม
ตอนเที่ยงคืนครึ่งของวันรุ่งขึ้น เขายังนอนอยู่และไม่เข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับคดีใช้อาวุธได้อย่างไร
แต่ว่าคำพูดของอดัมส์ไม่ได้รับความเชื่อถือจากตำรวจ เพราะเดวิดวัย 16 ปี ให้การอีกแบบหนึ่ง
เรื่องแรกคือเวลา เดวิดบอกว่าเจออดัมส์ตอนเที่ยงวัน ในขณะที่อดัมส์ยืนยันว่าเจอกันตอน 10 โมงเช้า
ต่อมา เดวิดบอกว่าไปคลับบรองโกโบตอน5โมงเย็น ส่วนอดัมส์บอกว่าไปตอนบ่าย3
เดวิดยืนยันว่าดูหนังเสร็จตอนเที่ยงคืน ในขณะที่อดัมส์บอกว่าดูเสร็จก่อน4 ทุ่ม
เปรียบเทียบคำให้การจะเห็นว่าเวลาที่เดวิดบอกนั้นช้ากว่าอดัมส์2-3 ชั่วโมง
ที่สำคัญเวลาเกิดเหตุ เดวิดบอกว่าตอนเที่ยงคืนครึ่งอดัมส์เป็นคนขับรถ พวกเขาเพิ่งออกจากโรงหนังและกำลังกลับที่พัก ก็มีรถตำรวจตามมาและสั่งให้หยุด เดวิดนั่งที่นั่งข้างๆ รู้สึกกลัวมาก อดัมส์จึงบอกให้หมอบลง หลังจากจอดรถ ตำรวจเดินเข้ามาใกล้ ไม่คาดคิดว่าอดัมส์จะชักวัตถุอันตรายใต้เบาะโจมตีใส่ตำรวจ 5-6 ครั้ง
จากนั้นพวกเขาขับรถหนีไปยังที่ผับ
คำให้การของสองคนนี้ต่างกันสิ้นเชิง ชัดเจนว่ามีคนหนึ่งกำลังโกหก
วันรุ่งขึ้น เดวิดขับรถกลับไวเด
เพื่อนๆของเดวิดไม่เชื่อคำพูดของมันเลย พวกเขาคิดว่ามันแค่คุยโอ้อวด
หลังจากกลับมาไวเดอร์ เดวิดยังไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ และผู้เสียหายบาดเจ็บสาหัส
วัตถุที่เดวิดใช้ชิงทรัพย์ คือวัตถุเดียวกับที่ใช้ในคดีทำร้ายตำรวจที่ดัลลาส ตอนนั้นเดวิดยังอยู่ในช่วงติดทัณฑ์บนประพฤติ เพราะเป็นเยาวชน
เขามักจะร่วมในคดีชิงทรัพย์และลักทรัพย์ เป็นคนร้ายนิสัยไม่ดี
ในทางกลับกัน อดัมส์ไม่เคยก่อคดี และตำรวจก็หาแรงจูงใจไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องทำร้ายตำรวจ
การที่ตำรวจวูดเสียชีวิตทำให้ชาวบ้านรู้สึกกังวลและโกรธเคือง
ชัดเจนว่าต้องมีใครสักคนรับผิดชอบ
เพราะเดวิดระบุชื่ออดัมส์ว่าเป็นคนก่อเหตุ อัยการท้องถิ่นในดัลลาสจึงตัดสินใจฟ้องร้องแรนเดล เดล อดัมส์วัย 28 ปี
1 ปีหลังจากคดีเกิดขึ้นศาลก็เปิดพิจารณา
อัยการผู้รับผิดชอบคดีคือ ดัก มัลเดอร์ อัยการชั้นนำในเขตที่มีประวัติแทบไม่เคยแพ้คดี
ในศาลอัยการได้เรียกพยานหลายปากมาให้การมัดตัวจำเลยอดัมส์ รวมถึงสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อมิลเลอร์ ที่เป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน
พวกเขาบอกว่า คืนเกิดเหตุ ขณะขับรถกลับบ้าน เห็นรถตำรวจจอดข้างทางคู่กับรถสีฟ้า
สามีภรรยามิลเลอร์บอกว่า ตอนผ่านไปมองเข้าไปในรถ แล้วได้ยินเสียงดัง
ที่ศาลนางมิลเลอร์ ชี้ไปที่อดัมส์และยืนยันว่าคนหนึ่งที่นั่งคนขับวันนั้นคือจำเลย
ไม่หยุดแค่นั้น ตำรวจหญิงเทเรซาคู่หูของตำรวจวูดก็ออกมาเป็นพยาน
เธอบอกว่าคืนนั้นเธอเห็นคนในรถสีฟ้ามีทรงผมฟู ซึ่งตรงกับลักษณะของอดัมส์
ที่ศาลอดัมส์ไม่สามารถหาหลักฐานที่อยู่มายืนยันความบริสุทธิ์ของตนได้
เขาเคยซื้อของใช้และหนังสือพิมพ์ที่ร้านของที่พักก่อน4 ทุ่ม แต่ด้วยเวลาที่ผ่านมานาน เจ้าของร้านจำไม่ได้เลย
เมื่ออดัมส์กลับถึงโฮก พี่ชายที่อยู่ด้วยกันก็หลับสนิทแล้ว จึงยืนยันไม่ได้ว่าอดัมส์กลับถึงบ้านก่อน4 ทุ่ม
นี่หมายความว่าจำเลยไม่มีหลักฐานใด ๆ มาแก้ต่างให้ตัวเอง
ตอนนี้คำให้การของพยานฝั่งอัยการจึงดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
ความจริงแล้วคำให้การของพวกเขาไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา
อย่างแรกคือ คู่สามีภรรยามิลเลอร์ นางมิลเลอร์ถูกไล่ออกเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน เพราะคดีหยิบฉวยเงินในปั๊ม
สองสามีภรรยาทะเลาะกันบ่อยครั้ง และถึงขั้นถูกพาไปสถานีตำรวจ
หลังจากเห็นข่าวเรื่องตำรวจวูดถูกทำร้าย พวกเขาก็ตัดสินใจมาเป็นพยาน
นายจ้างเก่าของคู่มิลเลอร์ บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ชอบพูดไม่จริง และไม่น่าเชื่อถือ การที่พวกเขามาเป็นพยานอาจเป็นเพราะอยากได้เงินรางวัลจากตำรวจ
อย่างที่สองตำรวจหญิงเทเรซามีพฤติกรรมขาดความรับผิดชอบในคืนนั้น
ตามมาตรฐาน เมื่อตำรวจฝั่งคนขับเข้าไปตรวจสอบ ตำรวจฝั่งข้างๆ ก็ต้องลงมาด้วย
เพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามีปัญหาตำรวจด้านหลังจะสามารถตอบโต้ได้
แต่ในคืนนั้น เทเรซาไม่ได้ลงจากรถ แต่นั่งดื่มน้ำอัดลมอยู่ เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น เธอทิ้งแก้วน้ำ เปิดประตู และชักอุปกรณ์ ระหว่างสองการกระทำนี้มีหลายขั้นตอนทำให้เวลาตอบโต้ที่ดีที่สุดหายไป และทำให้ผู้ต้องสงสัยหนีรอดไปได้
ที่น่าสนใจคือ ในคำให้การแรกของเทเรซา เธอบอกว่า ในรถสีฟ้ามีคนเดียว และเป็นคนผิวขาวทรงผมฟู
คำให้การนี้เป็นผลเสียต่ออดัมส์อย่างชัดเจน
การที่ตำรวจในดัลลัสเสียชีวิต ทำให้พวกเขาต้องหาแพะรับบาปมาอธิบายต่อสังคม
เดวิดเป็นเด็กหนุ่มอายุ 16 ปี และในรัฐเท็กซัส อายุ 16 จะไม่ถูกตัดสินโทษสูงสุด
ตอนนี้ตำรวจส่งผู้เชี่ยวชาญจิตวิทยา ชื่อเจมส์กริกสัน มาประเมินจิตใจอดัมส์
เขาให้กระดาษมีรูปร่างเรขาคณิตให้อดัมส์และบอกให้วาดตาม
อดัมส์รู้สึกแปลกใจ และถามว่าผู้เชี่ยวชาญอยากให้วาดอะไร
ผู้เชี่ยวชาญตอบว่าอดัมส์วาดอะไรก็ได้ที่ชอบ
อดัมส์ก็เลยวาดรูปร่างบางอย่าง
ต่อมาผู้เชี่ยวชาญถามคำถามแปลกๆ และการสนทนากินเวลา 15 นาที
สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญสรุปว่า ถ้าอดัมส์ออกจากคุก เขาจะก่อเหตุร้ายอีก
คณะลูกขุนหลังจากหารือกันหลายวันก็ตัดสิน ศาลเท็กซัสประกาศว่า จำเลยแรนดอมเดลอดัมส์มีความผิดฐานทำให้ตำรวจเสียชีวิต และต้องโทษสูงสุดอีก2 ปีข้างหน้า
ชาวดัลลัสส่วนใหญ่ต่างวิพากษ์วิจารณ์อดัมส์มองว่าเขาเป็นคนร้ายที่ไม่น่าให้อภัย
คำตัดสินของศาลทำให้ประชาชนดีใจ ส่วนอดัมส์รู้สึกสิ้นหวัง เพราะเขารู้ว่าโดนใส่ร้ายแต่ไม่มีใครเชื่อ
2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเวลาลงโทษอดัมส์ก็ใกล้เข้ามา
อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างกลับมีจุดพลิกผัน
ผู้พิพากษาศาลสูงลุยอิสแฟรงคลินพาวเวลเห็นว่าคดีนี้มีข้อสงสัยมาก
ในกระบวนการคัดเลือกลูกขุนมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น เมื่อลูกขุนบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับโทษสูงสุด ถูกคัดออกจากรายชื่อ
ดังนั้น โทษสูงสุดของอดัมส์ถูกศาลสูงระงับไว้เพียง 3 วันก่อนลงมือ
1 ปีต่อมาศาลสูงลงมติด้วยคะแนน 8-1 ให้ยกเลิกโทษสูงสุดของอดัมส์
เมื่อรู้ข่าวนี้อัยการดัลลัสกังวลว่าการพิจารณาใหม่อาจทำให้อดัมส์หลุดคดี
วันรุ่งขึ้นหลังจากศาลสูงยกเลิกโทษสูงสุด เขาขอให้เปลี่ยนโทษของอดัมส์เป็นจำคุกตลอดชีวิต
ดังนั้นอดัมส์รอดพ้นจากโทษสูงสุด แต่ไม่สามารถเลี่ยงการต้องใช้ชีวิตในคุก
ปีต่อๆมา อดัมส์อยู่อย่างสิ้นหวังในคุก ในขณะที่เดวิดยังคงอยู่ข้างนอกและก่อเหตุร้าย
ความจริงปรากฏ
แต่ในที่สุดเดวิดก็ถูกตำรวจจับ เพราะคดีทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิตอีกคดี
เดวิดบุกเข้าไปในบ้านของผู้อื่น ลักพาตัวแฟนสาวของชายคนหนึ่ง ลากเธอออกมา
ชายคนนั้นถือวัตถุไล่ตาม บนทางนี้ เดวิดหันกลับมาใช้วัตถุโจมตีหลายนัดใส่ชายคนนั้นจนล้มลง
จากนั้นเดวิดไปมอบตัวที่สถานีตำรวจ แต่ยังทำตัวว่าบริสุทธิ์
มันบอกตำรวจว่าชายคนนั้นถือวัตถุเล็งมาที่มัน และมันแค่ป้องกันตัว ตำรวจปฏิเสธทันที เพราะเดวิดบุกเข้าไปบ้านคนอื่น ลักพาตัวแฟนเขา
ปี 1985 เดวิดรับโทษสูงสุดเพราะคดีนี้
ปี 1986 คือ 9 ปีหลังจากคดีโจมตีตำรวจที่ดัลลาส หนังเรื่อง The Thin Blue Line เริ่มถ่ายทำ
ผู้กำกับเออร์ร l มอริสใช้สไตล์กึ่งสารคดีเพื่อติดตามคดีเก่านี้
ทีมงานถ่ายทำได้สัมภาษณ์ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีในปีนั้น
กระบวนการถ่ายทำเหมือนเป็นการสืบสวนใหม่
ยิ่งหาข้อมูลลึกลงไป ผู้กำกับยิ่งรู้สึกว่าอดัมส์เป็นคนบริสุทธิ์ เขาเชื่อว่าคนร้ายตัวจริงคืนนั้นคือเดวิด
ในเดือนธันวาคม ผู้กำกับได้สัมภาษณ์เดวิดเป็นครั้งสุดท้าย จากการสัมภาษณ์นี้เห็นได้ว่าเดวิดแทบจะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำร้ายตำรวจ และอดัมส์เป็นคนบริสุทธิ์
ในการสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Dallas Morning News เดวิดยอมรับว่าอดัมส์วันนั้นไม่ได้อยู่ในรถจริง
ตัวมันเองเป็นคนทำร้ายตำรวจ
อดัมส์โดนใส่ร้าย
สิงหาคม ปี 1988 สารคดีถูกออกอากาศ และได้รับกระแสตอบรับใหญ่จากสาธารณชน
ในที่สุด ความจริงเกี่ยวกับคดีก็ปรากฏ
คนที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นคนร้าย กลับเป็นคนที่โดนใส่ร้าย
1 ปีหลังจากหนังออกอากาศ อดัมส์ผู้ต้องรับบาปในคุกมา 12 ปี ในที่สุดก็ถูกตัดสินให้พ้นผิด
อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้รับงานชดเชยใด
ปี 2004 เดวิดได้รับโทษสูงสุดจากคดีทำร้ายผู้อื่นในปี 1985
แต่มันก็ยังไม่ถูกฟ้องร้องในคดีโจมตีตำรวจปี 1976 ที่ดัลลาส
ปี 2010 อาดัมส์เสียชีวิตด้วยโรคร้ายในสมองในวัย 61 ปี
คดีนี้กลายเป็นกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์ยุติธรรมทางอาญาของอเมริกา ถ้าไม่ใช่เพราะกระบวนการถูกศาลสูงระงับไว้ในตอนนั้น อดัมส์อาจถูกลงโทษสูงสุด และคนบริสุทธิ์ต้องเสียชีวิต
คดีนี้สิ้นสุดลง
เห็นได้ว่าความไม่มืออาชีพของตำรวจ และความเห็นแก่ตัวของเดวิด
เดวิดพร้อมโยนความผิดให้อดัมส์ ในขณะที่อดัมส์มีน้ำใจและมองมันเป็นเพื่อน
ไม่ใช่แค่นั้น ตำรวจสืบสวนและจัดการคดีไม่รอบคอบ
ทุกสิ่งที่ทำขอแค่อยากหาคนรับผิดชอบเพื่อปิดคดีให้เร็ว
ความมักง่ายนี้เองที่ทำให้จับคนบริสุทธิ์
จนกระทั่งอดัมส์ได้รับความบริสุทธิ์ เขาก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชย
แต่ในแง่ดี คนร้ายตัวจริงก็ถูกลงโทษ
อดัมส์รอดพ้นจากโทษสูงสุดและพ้นมลทิน
แต่ความเจ็บปวดและเวลาที่โดนใส่ร้ายที่อดัมส์เจอมา 12 ปี ไม่สามารถลบเลือนได้
ดังนั้นการเลือกคบเพื่อนไม่ควรเชื่อใจใครมากเกินไป โดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จัก
แล้วคุณล่ะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้